สวัสดีครับพวกผมครับช่างโรจน์ ปราจีนนะครับวันนี้ น้ำมันเครื่องมาส่งนะครับกับของเล่นสำหรับสายดันโลนะครับ ก็ เป็น item ที่ขาดไม่ได้ครับรถที่ทำแต่งหรือว่า ทำรถดันโลหรือว่าทำรถราคาแพงๆทำเครื่องห้าสามอะไรเงี้ยหรือว่ารถสี่วาล์วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้กันนะครับผม ตัวน้ำมันเครื่อง เป็นของ Enduro นะครับผมดูรีวิวมานะครับค่อนข้างที่เยอะนะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับผมก็เลยมามาลองสั่งสั่งมาดูแล้วไปลองใช้ดูนะครับ ของมาถึงเลยยังไงเดี๋ยวดูสินค้าก่อนแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผมสั่งมาหกขวดนะครับก็ขวดร้อยกว่าบาท เพราะมันเป็นเบอร์ ถ้าผมสั่งก็จำไม่ผิดเป็นเบอร์ ดับเบิลยู สิบ สี่สิบ นะครับเป็นเบอร์ที่เหมาะสมสำหรับรถขี่ไกลๆนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม นะพอดีผมเพิ่งตื่นพอดีนะครับพอดีแฟนเขา แกะดูแล้วมันนึกว่าผมแอบสั่งของอะไรอีก <laughs> ก็ตัวนี้เป็นเนี่ยครับ Enduro นะครับผม เอ่อเปอร์ตามิน่านะครับผมผมบริษัทนะครับถ้าผมพอผิดต้องขออภัยนะถ้าพูดเร็วครับลิ้นรัว เป็นคนพูดไวนะครับต้องขออภัยด้วย item นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ครับรถดันโลนะครับสายดันโลครับ นะ ดับเบิลยู สิบ สี่สิบ ผมผมว่ามันเหมาะกับรถขี่ยาวๆนะครับเครื่องร้อนนะครับ ตัวนี้คุณสมบัตินะครับที่ผมแนะนำเลยที่ผมอ่านมานะครับที่รีวิวนะครับ ที่ผมอ่านเจอนะครับ ช่วยกระจายความร้อนนะครับ หมายถึงอะไรนะครับหมายถึง เวลาเราขี่ไกลๆนะครับ เครื่องมันจะไม่ร้อนมากนะครับมันส่งผลดียังไงครับรถเครื่องมันจะไม่ฮีทครับ ลูกสูบหรือเครื่องในของรถคุณมันจะไม่เปราะบางนะครับสามารถกระจายความร้อนได้ระบายความร้อนได้ไวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำรีวิวให้ดูนะครับว่าผมถ่ายแล้วนะครับแล้วผมไปติดเครื่องในเวลาระยะเวลาเนี่ย ห้านาทีเนี่ยนะครับว่ามันจะร้อนขนาดไหนนะครับว่ามันถึงร้อยองศาไหมครับปกติเนี่ยถ้ารถผมขี่รถลองรถนะครับห้านาทีนี่ต้องมีอุณหภูมิร้อยสี่ร้อยองศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองดูนะว่ามันขึ้นไหมเดี๋ยววันนี้ก็ขอรีวิวก่อนนะครับว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับคุณสมบัติเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับตัวนี้เป็นสังเคราะห์นะครับผม ศูนย์จุดแปด นะครับสำหรับรถเกียร์นะครับ รถโต้ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงนะครับผม ก็ สำหรับใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไป สั่งได้ที่ Lazada หรือ Shopee ได้เลยนะครับเขียนว่า Enduro เนี่ยขึ้นเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายนะครับ การรีวิวว่าระบายความร้อนได้ดียังไงนะครับแล้วน้ำมันเครื่อง ใส่ไปแล้วนะครับแล้วลูกสูบจะมีการสึกหรอไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับว่ามันคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องตัวนี้ดีขนาดไหนนะครับผมผมไม่ได้ดูจากรีวิวหลายรีวิวนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ใช้ดีมากครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกันนะครับสำหรับ น้ำมันเครื่อง Enduro นะครับ ถ้า ผมได้ถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะลองสตาร์ททิ้งไว้นะครับ ก็ ดูกันความร้อนจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ในเวลาห้านาทีกับน้ำมันเครื่องตัวอื่นนะครับ ว่า ความแตกต่างมัน เป็นยังไงนะครับ แนะนำครับเพราะว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับกระจายความร้อนได้ดีนะครับ ผมแนะนำกับสำหรับสายดันโลเลยนะครับ ขี่ไกลๆนะครับ สายดันโลข้ามจังหวัดอะไรเงี้ย สามารถสั่ง ทาง Lazada หรือ Shopee พิมพ์ไปว่า Enduro ได้เลยครับ